ปัจจุบันเขาบอกว่าเรื่องความสุขของคนเนี่ยตอนนี้มันค่อยๆหายไปจากใจ คนจะมีทุกข์อยู่เรื่อยเจอกับคนก็จะหาเรื่องทุกข์มาใส่ตัวแล้วก็ยังเอาเรื่องทุกข์นั้นไปใส่ให้กับคนอื่นด้วย เวลาโกรธ คุณหมอได้ให้ข้อคิดไว้บอกว่าคนที่เวลาโกรธแล้วชอบเก็บโกรธ โกรธแล้วเก็บโกรธ พวกนี้จะมีโอกาสที่จะเป็นโรคมะเร็ง โกรธแล้วเก็บโกรธเพราะทุกครั้งที่โกรธสาร อะดรีนาลีนมันจะหลั่งออกมา ทีนี้ถ้าโกรธแล้วไม่เก็บล่ะโกรธแล้วปล่อยออกไปเลยโกรธแล้วปล่อยออกไปเลยพวกนี้จะเป็นโรคหัวใจ โกรธแล้วเก็บโกรธไว้เป็นโรคมะเร็งแต่ถ้าโกรธแล้วปล่อยดาวไปเลยเป็นโรค ปุจฉา ตกลงพวกเราจะเอามะเร็งหรือเอาหัวใจ ไม่เอาทั้งสองเพราะฉะนั้นถ้าไม่เอาทั้งสองต้องทำอย่างไร ไม่โกรธทำอย่างไรจึงจะไม่โกรธได้ รู้เท่าทันความคิดรู้เท่าทันอารมณ์ไม่หลงเข้าไปในความคิดไม่หลงเข้าไปในอารมณ์เมื่อกระทบอารมณ์ทั้ง หกทาง มีสติแตะรู้เบาๆสบายๆก็คือ หลวงพ่อชาใช้คำว่าฮู้ซื่อๆส่วนพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าที่เป็นสูตรที่สอนพระพาหิยะจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์พาหิยะเอ่ยเธอจงเห็นสักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่าได้ยินรู้สักแต่ว่ารู้ทราบก็สักแต่ว่าทราบแค่นั้นจ้ะมันก็จะไม่มีปัญหา ความทุกข์ก็ไม่สามารถที่จะมาทำร้ายเราได้